ผมมาดูเขาทะเลาะกันนะ
ผมมาดูทะเลาะกันแล้วมาจังหวะแถมไงมาเจอแมว
ต้องช่วยมันซะหน่อย
แล้วทำ
อย่างนี้มันเชื่อมไหมไหม
ไม่เชื่อมแต่
บ้านใครอยู่อ่ะบ้านใครบ้านพี่นอนอยู่อ่ะ
ไหนลืมตาอยู่เลยเหรอแม่มันเลย
เอ้ามึงมีปัญญาลงมึงไม่มีปัญญาเรียกลูกไปวะ
ตกแรงดิสายบอล ออกแรงให้เยอะหน่อย ปลาก็ตกแรงไหนหมด
มันขย้อนเออต้องขย้อนเออเทือนเทือน
หน่อยนึงหน่อยนึง หน่อยนึง
ปึ๊บปึ๊บเฮ้ย
ไอ้สัตว์เดี๋ยวมันตกท่อ
ใช้เชือกก่อนเลยครับ เดี๋ยวถ่ายรูปแมวหน่อย
ตัวนี้มันน่าจะอยู่ในท่อน้อย
ท่อเลย
น้ำอยู่ล่างใช่ไหม
อยู่ล่างอยู่ล่างนี่เนี่ยได้เสียงไหม
เดี๋ยวมันจะลงไปอีกครับพี่
เอาผ้ามาเช็ดก่อนไหมมีผ้าไหมผ้ามาเช็ดไม่ใช่ ไปตรงนี้พี่อยู่ทางเนี้ย เนี่ย
โอ้กำลังนัวเลย ช่วยแมวอยู่ กว่าจะเปิดท่อออกกันดิ ฮะ โอ้ย
บอลมึงวิ่งไปเหรอ
ออกไม่ได้ติดติด
เหลือตัวเดียว
เนี่ยมันออกมารูนั้นเนี่ย
มันคานตามเข้าไปข้างในอีกทีนี้งานใหญ่
ไอไอตัวที่เอาเชือก
ไกลมากเลย
ขึ้นมาได้แล้ว
จับแม่มันไม่ได้
ว่าไง
ก็มันลงมาแล้วมันขึ้นไม่ได้
แย่แล้วไปคล้องมา
พี่ขมุดแล้ว
สุดยอดเลยว่ะ
มุดแล้ว ลึกตลอดนะไม่ใช่มันจะหนีไปเรื่อย
เดี๋ยวต้องออกไปแน่ส่ง
มาแล้วนะก็ถอยมาหน่อย
เอานี้ขึ้นเอาเอาเอาอะไรอ่ะ
ระวังหัว
แล้วเออ
มีมีตังค์สิบบาทด้วยนะ
ครบไหมครบไหม
มีตังค์สิบบาทอยู่ตรงนี้
ฝั่งซ้าย
กี่ตัว
เนี่ยพี่มันมีรูอ่ะ
กี่ตัวสามตัว
เนี่ยที่แรกที่แรกมันอยู่บนท่อบนท่อดำ
ท่อเนี่ย มีไหม
เออเนี่ยเนี่ยมันมาจากทางไหนมันมีรูมาไหม
ตัวมันแห้งๆ มันลอกมาแลกหมดเลยลูกเอ้ย
ไหนในนี้หมดเลยสองตัวอยู่ในนั้นหมด
ตาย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 ลูกเอ้ย
ฝนตกน้ำซัดลงไปอ่ะ
หรือเปล่าไม่แน่ อืม
เห็นเห็นอยู่สองตัว ตอนแรกเห็นตัวเดียว
อืม ไม่รู้ แล้วน้องก็โพสหาบ้าน เพิ่งไปรับมาได้ไม่พออาทิตย์เลยแล้ววันนี้ก็เพิ่งไปซื้อนมแพะมาเมื่อคืน
ปกติเป็นคนชอบเลี้ยงอยู่แล้ว
ต้องต้องเอาตัวหนึ่งไปส่งแม่มันก่อน นี่ไงคุณนี่ไงตัวนี้ยังไม่ได้แมวเลี้ยงให้ตัวนี้ไปเนี่ย
เดินให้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 อาหารมันอยู่แถวๆนี้แหละ
นี่มีตัวว่า
เจ๊เจ๊เจ๊หันมาที่ไหนมามองกล้อง
มีรถเข้าออกมันร้องอย่างกับ เดินจะขึ้นบ้านแล้วแบบ ลูกแมวตกท่อแน่เลย
แจ้งไป
ตั้งแต่กี่โมงครับแล้วยังไงต่อ
ตั้งแต่หัวตั้งแต่ฝนหาฝนหายอะที่ได้ยิน
หัวหัวค่ำเลยเหรอ
อืม
ครับแล้วแล้วตอนนั้นนะเจ๊ทำไง
ก็มองอยู่ว่าใช่ไม่ใช่แล้วเจ๊ก็เลยโทรไปทุกสายจนเข้าใครไม่รู้ตีกันเจ๊ก็เลยได้จังหวะ หนึ่งเก้าหนึ่งเลย
ก็เลยแจ้งว่าเขาทะเลาะกัน
แจ้งเขาตีกันแล้วก็เลยบอกว่ามีเท่าไหร่มาให้หมดเลย เพราะว่าต้องการความช่วยเหลือด้วย
พอดีมาเจอแมวพอดี
เรื่องเรื่อง
ไม่
ช่วยแมวอยู่
ตอนตอนที่บังกันผมก็นึกว่าคนตีเอาสลบอยู่ตรงนี้ ผมจะเรียกเอาเอารถมารับ
ตอนที่พี่ขึ้นมาเหรอ
ใช่ตอนนี้ผม